คนว่างงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยต้องหาอะไรทำ แช่ตะไคร้ไว้ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ นี่รากมันออกเต็มขาวเลย เดี๋ยวไปปลูกตะไคร้กันครับ เอาตรงข้างๆบ้านนี่แหละ ข้างครัว เอาไว้ทำน้ำพริก เอาทำอาหาร เอ่อ ทำอะไรได้หลายอย่าง นะ พืชผัก สมุนไพรนะครับ ยิ่งเป็นพืชผักในครัวเรือนด้วย โอ้ สุดยอดครับ เราไม่ต้องไปซื้อเขานะฮะ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆหน่อย เนี่ยเวลาหน้าฝนแถวนี้เนี่ยมันจะรกรุงรังเต็มไปด้วยหญ้า ถ้าปลูกผักปลูกอะไรกินซะก็ นะหญ้ามันก็จะหายไป เพราะเราต้องไปได้มันเนาะ เสียดายของที่กินได้ นะเลือกเอาตรงนี้แหละริมรั้วข้างครัว หรือข้างบ้านนี่แหละครับ ขุดขุดหลุมไว้เจาะๆปลูกง่ายๆ ไม่ต้องไปทำดิบดี เนี่ยปลูกมาทั้งชีวิตละ นะจิ้มดินมีน้ำก็ นะ ได้กินแน่นอน โอเคครับ ก็ดู คนเกษียณอายุ ปลูก นะทำคลิปเอาไว้นะเอาไว้ ยาม คิดถึง นะความหลังเก่าๆก็กลับมาเปิดดู นะครับ นะขุดหลุมแล้วก็วางวางวางแล้วก็เอาดินกลบกลบกลบ นะตรงนี้มีสปริงเกอร์มีน้ำอยู่ นะครับ คงสักหกเดือนนี้ก็ได้กินแล้วนะฮะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ขอดูใกล้ๆหน่อย อีกหกเดือนได้กิน ประมาณนี้แหละ นะครับ มีอยู่รอบบ้านนะครับ